<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวกางเกงเกาหลี 20 บาท แม่เนี่ยก็ได้กางเกงเกาหลี 20 บาทมานะคะ พิกัดนะคะอยู่ที่งานกระทู้อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะคะ มันก็จะมีให้เลือกแบบหลายทรงนะ หลายแบบมีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนะคะ ทีนี้ก็ได้ไปช้อปปิ้งกัน ก็ได้มาทั้งหมด 10 ตัวนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ พอเราซื้อทั้ง 10 ตัวเนี่ย แม่ค้าเขาก็แถมให้อีก1ตัวด้วยนะคะ 20 บาททุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะว่า ใส่แล้วอ่ะจะเป็นยังไงนะคะ คือตอนนี้จะเอามารีวิว 5 ตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ใส่ไปแล้วแหละตัวหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวจะมาดูทั้ง 5 ตัวนี้ว่าจะรอดหรือร่วง
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us?